ผมจะมา ใส่คาบูเดิม ลีดเดิม ของแดด อันนี้อันนี้มันเป็น ไอของเอเนนาของเทียมฉีก ใส่ลงกระป๋อดไม่ได้นะ ฉีกเครื่องค้าง แต่ไม่รู้มันจะทนหรือเปล่ามันจะวิ่งหรือเปล่า ในอันนี้เคเหลี่ยมปากยี่สิบแปดต้องเปลี่ยนออกแล้ว ดูว่าอัตราการกินน้ำมันจะลดลงไหม หรือจะทำ top speed ได้เท่าเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ เครื่องคือๆอะไรไม่ได้ล้าง นี่ผมล้างใหม่ คาบูเคเหลี่ยม ปากยี่สิบแปดแล้วมาเปลี่ยนใส่คาบูเดิมเดี๋ยวไปลองวิ่งกันพรุ่งนี้ นี่อันนี้จะอยู่กับช่างนี่แหละนี่หลี เนี่ยตรงนี้มันพอดีเป๊ะเลยของเดิมมัน แต่อันนี้มันแตกนะ เนี่ยผมใส่ได้ที่เดียวแตกเลยเนี่ย ไปเบิกศูนย์มาไม่ได้เป็นของเทียมมั้ง มันแตกอย่างเงี้ยเครื่องมันค้าง ชอบเครื่องมันค้าง อันนี้นะครับของที่ใส่มาอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์เดียว เรียบร้อยเลย ฉีก อันนี้ฉีก นะทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันฉีกออกงี้เลย มาเปลี่ยนใหม่ อันนี้ของเทียมนะ ของแท้นี่อย่างดีเลยฮะ แข็งโป๊ก ค้างครับ ผมเปลี่ยนจากคาบูเคเหลี่ยมปากยี่สิบแปดมิลนะ มาเป็นคาบูเดิมนะแท้นะครับ ไปลองวิ่งมาเมื่อกี้ได้อยู่นะ หนึ่งร้อยหกสิบแป๊บเดียวเองอ่ะ สุดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเหลือแต่ทำลูกนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำลูกใหม่เพราะว่าลูกติดมามันขี่ได้แหละมันหลวม ขี่ได้นะแต่มันหลวมนะ เดี๋ยวเราเราต้องไปทำใหม่อีกทีนึง แต่จริงๆผมชอบรถที่มันมีน้ำมันชโลมหน่อยนะ เพราะว่ามันจะ สนิมไม่ต้องกิน เออจะเงาก็เงาได้แต่ผมมดใช้ทุกวันน่ะ แต่เหลือเหลือแต่ระบบเบรกแล้วทีนี้ ต้องไล่ใหม่ โอ้ยน็อตหาย กูว่าแล้วเซ็งเลย ลืมจนได้